เอ่อมาการองเปียเม่
วันนี้คนมาให้กำลังใจเพียบเลย
ครับ ครับก็ขอบคุณมากครับ ก็มีเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆ น้องๆ หลายท่านมา
มี
ครับ
ได้กำลังใจพิเศษ
มีเซอร์ไพรส์หรือตื่นเต้นกับอ่าใครมาเป็นพิเศษไหมคะวันนี้
วันนี้เซอร์ไพรส์มากสุดก็คือจำนวนพี่ๆ นักข่าวที่มามามาช่วยมาช่วยงานเปิดของ พี เอ็ม เอ นะครับก็
ไม่มีนักแสดงคนไหนพิเศษเหรอคะ
แปลว่าการ
ครับ
นางเอกคนไหนพิเศษไม่มีเหรอ
ค่ะ
แปลว่าการมาของเจนนี่ไม่ได้ทำพี่กึ้งเซอร์ไพรส์อะไร
วันนี้ ไม่หลายคนแซวว่าวันนี้เป็นการเปิดตัวขนมแล้วก็เปิดตัว เออคน
มาครับมีเพื่อนหลายคนมาด้วยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียวครับ มีเพื่อนๆที่เป็นเอ่อเอ่อศิลปินดารา แล้วก็อยู่ในวงการก็มาร่วมกัน
แต่พี่เจนนี่นี่เป็นคน
อย่าง
ก็ขอบคุณทุกคน
ที่เราเฝ้ารอหรือเปล่าคะ
ก็เฝ้ารอทุกคนครับ
<laughs> อย่างนี้เรียกว่าเปิดตัวได้ไหมอะคะเพราะไม่เคยเห็นกึ้งแบบว่าเชิญใครมาเป็นพิเศษขนาดนี้อะไร
ฮะ อะไรนะครับ วันนี้เปิดตัว Product พี เอ็ม เอ ครับ
<laughs>
ครับ ตัวมีแฮ
มากระลองกับพี่เจนนี่อะไรหวานกัน
เออ
อ่า
เอ่อ เอ่อมาการองได้ชิมแล้วครับแต่ว่า <laughs> เลยไม่สามารถเปรียบเทียบได้ครับ ครับ
เออ
หลายคน
อ่ะตอนนี้หลายคนจับตามองคู่เราพี่แบบเออแบบ
จับตามองมาก
ครับ
เริ่มเห็นแบบไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อวานก็ที่พารากอนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็เจอกันได้ครับ แล้วก็พอมีเวลาว่างนัดกันก็เจอกันแล้วไปเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรปิดบัง
พอคนจะพอคนจับตามองมากขึ้นมันกดดันไหมคะกึ้ง
ก็เราก็ทำตัวปกติก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังอยู่แล้วครับ
เป็นเพื่อนที่อยู่ในสถานะที่กำลังคุยหรือว่าจีบกันอยู่หรือเปล่าคะ
เป็นเป็นเพื่อนครับ ก็ผมก็คุยหลายคนมีเพื่อนหลายคนครับ
อ่ะ
หรือเปล่าคะ
คือ
โอ้
คือต่อจากนี้ไปจะยังไงบ้างคะจะมีโอกาสได้เจอบ่อยไหมคะหรือยังไง
จากนี้ไป
เออ
ก็ทำตัวเหมือนเดิมครับ ก็เราก็เป็นเพื่อนกันครับ แล้วก็ ก็เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็มีความเอ่อรู้สึกที่ดีให้กัน ผมว่านั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
แต่แต่ส่วนมากเพื่อนกันไม่ค่อยดูดูกันนะคะพี่
แสดงแสดงว่าหาเพื่อนที่ไม่ดีนะครับ
เออ
ต้องหาเพื่อนที่ดี เพราะเพื่อนเพื่อนที่ดีเนี่ยแต่ละคนก็ช่วยกันเข้าใจกัน แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกัน
แสดงว่าจะดูกันตอนนี้อนาคตก็มีสิทธิ์พัฒนาอย่างนี้ป่ะคะ
อย่างข่าวข่าวที่
เอาปัจจุบันก่อนไหมครับ
อย่างข่าวข่าว
วันนี้ช่วงนี้คือช่วงนี้คืองานก็งานเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็
อย่างข่าวข่าวที่ผ่านมามันมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของเราไหมอะคะ
ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไร เพราะผมก็โสดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็โฟกัสเรื่องงานเยอะนะครับ
อ่า
ถ้ายกเว้นเวลาที่ว่างจากงานเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เจอเพื่อนบ้างอันนี้ก็เป็น เป็นสิ่งสำคัญต้อง balance ระหว่างชีวิตการทำงาน เพราะเพราะดูแลรับผิดชอบเยอะจริงๆในช่วงนี้